อ่าดูหลังไว้ก่อนครับพี่น้อง อ่าแล้วให้ทายครับว่า ทางด้านหน้าจะเป็นใครอันแอน นี่ น้ำสมุนไพร แพทย์แผนไทย ภูมิปัญญาบรรพบุรุษครับของดีบ้านเฮา อ่าบันทึกเสร็จแล้วผ้าขม่าจะเอาไม่อยู่นะครับ
กระบวยมีแก้วด้วย
ยังหุ้นทอดกัน เอ๊ะมา เอาบรรทัย ที่เคารพนะครับจะเปิดพระอบ อ่ามีตัวยาครับพี่น้อง ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนต้มนะครับขั้นตอนต้มใส่สมุนไพรไปสามสี่อย่างครับ ของเดิมก็มีอยู่นะฮะ
มีขิงมีกระชาย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นะเดี๋ยวรู้
ตะกี้ตะกี้
ผ้าขม่าจะเอาไม่อยู่นะครับ
กระบวยมีแก้วด้วย
เดี๋ยวให้มันทอดกัน
เดี๋ยวกันทอดเนี่ย
เอ๊ะมา เอาบันไทยเหรอ คุณถ่ายบันไทยเดี๋ยวผมหันหน้าหันหน้ามาเอง
เอา
คุณถ่ายบันไทยก่อน
กระบวยมีนะนาย
เดี๋ยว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 จะ
อันน่ะเดี๋ยวกระบกระบวยมี
เออถ่ายบันไทย
กระบวยเป็นตักแก้ว